เดี๋ยววันนี้เราจะไปบินกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราจะได้ไปกันหรือเปล่า เราก็อยู่กันบนเครื่องบินเล็กกันแล้วค่ะ
Are you comfortable?
Die Liste, Liste, die Liste, Liste.
สวัสดีค่ะทุกคน Apple in Switzerland นะคะ ตอนนี้เรากำลังออกไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เปิ้ลจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ davos นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะว่า บนเขา davos จะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไป davos ค่ะ เราจะแวะกันที่เมือง St.Gallen ก่อนนะคะ เพราะว่าคอลินค่ะเพื่อนของพี่เหม่ง ตอนนี้นางกำลังเรียนเป็นกัปตันขับเครื่องบินค่ะ วันนี้เราจะไปนั่งเครื่องบินเล็กกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะว่าที่เมือง St.Gallen อากาศจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าอากาศดี เราก็จะได้นั่งเครื่องบินเล็กชมวิวกันค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆตามไปดูด้วยกันนะคะ
Was riskieren wir?
So Druck auf die Ohren spüren, das
Bisschen, doch ein bisschen, aber das, du kannst Druckausgleich machen, oder?
Ja, ja,
Ja, eben. Ein bisschen, du spürst schon zwei Kilometer, spürst schon.
Ja.
Und es geht halt schnell, weißt du?
Ja.
Aber komm, trau dich, Valeria. I'm really sure you will be fine. Trust me, I'm your best friend. I'm the only friend. <laughs> Scheiße.
Just do it because I just take out the voice anyway.
Aha.
I don't make the voice. Yeah. และตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังไปกันที่ airport ค่ะ อันนี้จะเป็น airport เล็กนะคะ เป็นสนามบินเล็กนะคะที่เมือง St.Gallen นะคะ เพื่อที่เราจะไป take เครื่องบินเล็กที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะว่า airport เล็กจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เครื่องบินที่เราจะได้นำขึ้นบินวันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องบินแบบไหนนะคะ ตอนนี้จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ถือว่าอากาศดีนะคะ แต่ว่าเอ่อก็ยังมีเมฆเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะ ไปดู weather forecast ที่ airport นะคะว่าอากาศแบบนี้เราจะสามารถบินกันที่เขาซันทิสได้หรือเปล่านะคะ แต่คุณเพื่อนบอกว่าถ้าเราบินที่ซันทิสไม่ได้นะคะ
Eineinhalb Kilometer lang.
เราจะไปบินกันที่เมืองทัวเกานะคะ แล้วก็ไปบินรอบๆ Bodensee นะคะ ก็คือระหว่างเมืองทัวเกากับเมืองคอนสแตนต์ของเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะทุกคนว่าวันนี้นะคะ เส้นทางการบินเครื่องบินเล็กของเรานะคะ จะเป็นยังไงแล้วก็จะ น่าสนุกตื่นเต้น
Hoffen wir müssen zuerst tanken.
แค่ไหนนะ
Sonst ist halt mühsam, müssen wir zuerst tanken.
คะ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันในสนามบินแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปพบเจ้าหน้าที่นะคะเอ่อเราก็จะไปคุยกันเรื่องรายละเอียดนะคะว่าเราจะต้องมีกฎในการทำการบินอะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกออกมาจากบ้านนะคะ แดดออกมากเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเมฆเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้หลังจากที่เราเช็คอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เราเช็คนะคะว่าวันนี้เราจะสามารถบินกันได้ที่ไหนนะคะ ตกลงคุณเพื่อนบอกว่าบนเขาแซนทิสนะคะ อากาศไม่ดีค่ะ อากาศไม่เปิดเราก็เลยจะไม่ไปบินที่ซันทิสนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ จะไปบินกันที่ทัวเกานะคะ แล้วก็บินกัน over cross the Bodensee นะคะ ก็คือเป็นทะเลสาบ Bodensee นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่เป็นเหมือนโรงรถนะคะที่ไว้สำหรับเก็บเครื่องบินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังไปกันที่โรงเก็บเครื่องบินนะคะ เพื่อที่จะไปรับเครื่องบินที่เราจะใช้บินกันนะคะทุกคน ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะทุกคน โรงเก็บเครื่องบินนะคะ ว้าว It's amazing. It's crazy. เดี๋ยวเราต้องรอคุณเพื่อนนะคะ set up นะคะ ให้ดูก่อนนะคะว่าเรื่องความปลอดภัยหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ ๆ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องบินเล็กที่เราจะใช้บินกันวันนี้นะคะทุกคน ที่นั่งแบบเล็กมากเลยค่ะ เช็คความเรียบร้อย เช็คความปลอดภัยนิดนึงนะคะ
Uh, here we are checking the oil, and we got plenty of oil in the engine.
น้องน่ารักมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งน้องขึ้นไปชมวิวมุมสูงกันนะคะ เวลาขึ้นนะคะทุกคนมันจะมีทางขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาเหยียบปีกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปิ้ลจะนั่งที่ตรงนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็อยู่กันบนเครื่องบินเล็กกันแล้วค่ะ พี่เหม่ง อยู่ข้างหลังนะคะ
Gut, kannst du mir mal Kopfhörer geben, die von der Apple und mir?
อ่า
Careful.
Ja.
Meine sind, wo Bose draufsteht.
Bose ist dir, ja?
Ja.
Too much.
Glow off. Engine start looking good. seven hundred ten R P M. Oil pressure rising. Voltage check.
โอเคค่ะทุกคน
Apple, you want to say something on the radio?
ไหน
You sure?
Yeah.
You, you only have to say Hotel Hotel Charlie, holding short runway two eight at November, ready for departure.
ไหน พี่เบงอยู่ข้างหลังนะคะ ตอนแรกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะต้องมานั่งเครื่องบินลำเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าปกติเขาไม่ค่อยชอบขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กัปตันคอลลิงของเรานะคะ ต้องขอบคุณกัปตันคอลลิงมากเลยนะคะ ที่พาเรามาเจอประสบการณ์แบบ exclusive แบบนี้นะคะ จะบอกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรก เดี๋ยวให้ทุกคน enjoy ไปกับวิวสวยๆ ไปกับพวกเรานะคะค่ะสะพานของของเราค่ะ
I'm glad.
I'm happy. So it's really crazy decision and it's super cool decision that we made. You the best.
Yeah, thank you.
You can check it. Check the wings.
Good. Good. It's really good. It's really good, this one. It's really nice. ได้เวลา say goodbye กับน้อง airplane แล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังไปที่โรงแรมกันที่ davos นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบทริป Exclusive นะคะ นั่งเครื่องบินเล็ก ชมวิว Bodensee นะคะ แล้วก็เมือง St.Gallen กันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เปิ้ลจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าที่เมือง davos ที่เราไปกันมีอะไรน่าดูแล้วก็มีอะไรให้ทำบ้างนะคะ แล้วก็เมือง davos จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปของเปิ้ลด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เอาบรรยากาศนั่งเครื่องบินเล็กครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าเปิ้ลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ